อ๋อ
แก้ไขก็คือลืมในสิ่งที่ไม่ดี เพิ่มในสิ่งที่ดีขึ้นไปโอ้มันก็อยู่อย่างเก่าแหละ
ครับ
ความความไม่ดีก็อยู่อย่างเก่า ความดีเพิ่มขึ้น ในอนาคต
อ๋อ
มันไม่ส่งผล <laughs> เพราะความดีมาก ความไม่ดีอยู่อย่างเก่า
ครับ
ไม่ต้องคิดง่ายไม่ต้องคิดยากแต่คิดยากเดี๋ยวมัน มัวแต่คิดอย่างนั้น คิดตามความเป็นจริง
หลวงตาบอกว่าไม่ต้องย้อนสิ่งไม่ดีแล้วเราย้อนสิ่งที่เราทำไว้ดีๆได้ไหมครับ
อ้าวถ้านึกได้ก็ย้อนได้จะไปย้อนทำไมก็สวดมนต์ถ้าวันเนี้ย สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ
อ๋อ
ทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง นอน กินนอนสวดมนต์ไง ไม่ต้องทำอะไรแล้วเขาไม่ทำอะไรมาอยู่นี่ดีไม่ทำอะไร แต่อยู่ได้หรือเปล่ามันร้อน อีกหน่อยมันก็จะไม่ร้อนหรอกแถวเนี้ย
ครับ เอ่อธรรมชาติสอนสัจธรรมได้ดีมากมันจริงไหมครับ
จริง พอเกิดแล้วต้องตายไง
ครับ
ธรรมะ แท้ๆไหม เออ
แท้ครับ
แล้วแล้วเอาตายแล้วเอาอะไรไปได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เออไม่ได้แล้ว <laughs> แล้วไปแย่งกันทำไมล่ะ แล้วไปด่ากันทำไมล่ะ
ไม่รู้ครับ
อ้าวก็เขาไม่รู้ไง ถ้าเขารู้เขาจะด่ากันหรือเนี่ยเดี๋ยวเขาด่าด่ากันเนี่ยทั่วโลกเนี่ย ฆ่ากันอยู่เนี่ยลบราฆ่าฟันโอ้โห อะไรก็ไม่รู้ ทั้งทั้งที่โลกนี้ไม่ใช่ของใครใช่ไหมเออเรามาพิจารณาจริงๆอ่ะ <coughs> ไม่ใช่ของใครเลย <coughs> แล้วมันด่ากันทำไมล่ะเขามันไม่รู้ไงต่างคนก็ต่างตายหมดเลยไง เอาอะไรไปไม่ได้ด้วย เออ แสดงว่ารู้ไม่จริง ศาสนาเยอะนะโลกเราเนี่ย จะไม่ไม่มีศาสนาช่วยยับยั้งให้มนุษย์ฆ่ากัน ไม่ให้ฆ่ากันไม่ได้ลองคิดดูเนี่ย พิจารณาให้ดูเนี่ย เพราะนั้นหลวงปู่หลวงพ่อท่านสอนหลวงตา เน้นๆเลยท่านบอกเองอย่าไปว่าใคร เองอย่าไปว่าใครท่านบอกหลวงตาเลยไม่ว่าใคร
โอ้
ใครยังไงก็ไม่สนใจแล้ว
แล้วแล้วกรรมที่เกิดจากการปรามาสนะครับ
อืมปรามาสนะครับปรามาสใครก็เข้าตัวนะ กรรม ทำกรรมอะไรไว้ก็ตามมาเข้าตัวทุกอย่าง
อืม
จะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งดีหรือไม่ดี
ครับ
ไม่ต้องคิด ให้สับสนเข้าตัวหมด
เข้าตัวหมด
ใช่
แล้วเขามีคำถามครับเขาบอกว่าตอนสวดมนต์เนี่ย ทุกครั้งที่นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หรือท่านอื่นๆก็ จะมีอารมณ์โดนมีความแทรกแซงพูดจาปรามาสถึงท่านนั้นที่เรานึกถึงเขาถามเขาถามว่าเรื่องนี้มันไม่ปกติใช่ไหมคะแล้ววิธีแก้ต้อง
มันจะไป
หมั่นสวดมนต์ภาวนาให้บ่อยใช่หรือเปล่า
มันจะปกติได้ไงด่ามาหลายภพชาติแล้วอ่ะ
อ๋อ
<laughs> มันก็ บันทึกไว้อ่ะหลวงตาก็ด่าสมัย ฝึกครั้งแรกอ่ะไม่มีใครไม่ด่าหรอก ถ้ามีนะด่า พอด่าปั๊บหยุดปุ๊บโยโทโส
ครับ
พอด่าปั๊บหยุดปุ๊บโยโทโส พอด่าปั๊บหยุดปุ๊บโยโทโสมันสักพักอ่ะมันไม่ด่าแล้วล่ะ
อ๋อ ต้องหยุดก่อนนะครับ
มันขี้เกียจ
อ๋อ
อ้าวก็ทำมาแล้วไง
ครับ
โยยาวด้วยนะ โยโทโสโมหะจิเตนวนยาวเลย พอด่าปั๊บก็หยุดโยโทโสด่าปั๊บหยุด ไม่นานนะหยุดมันไปโลดเลยตอนนี้
อ๋อ ครับ อืม เขาถามว่าตอนหล่อพระครับหลวงตาเทวดาเขามาร่วมโมทนาบุญกับเราด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ทำไมจะไม่มา เขามาเพราะเหตุอะไรอ่ะเขามาฝากกระแสบุญไว้กับมนุษย์ แล้วก็เข้าไปที่พระ เข้าไปที่พระด้วยเพราะพระมีรูป มีรูปกับมีนามเขาโมทนาบุญผ่านด้วยเขาก็เข้าตรงไปด้วยได้สองสามเด้งของเขาอ่ะ
อ๋อ
เพราะเขาเป็นนามธรรม อย่างเราเนี่ย ไม่แน่นอนนะ บางทีคิดอะไรไป ด้วย <laughs> ก็ได้ เรามีรูปมีนาม เขาไม่มีรูปเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณมีมันมีความรู้สึกเดียวไง
ครับ เขาอยู่บนท้องฟ้าหรือเขาอยู่ที่ไหนครับ
เขาอยู่แถวๆนี้นะอยู่กับเราเนี่ยนะ
อ๋อ
มันคนละมิติ เขามามิติหมายถึงว่าคนละคลื่น
คนละคลื่น
คลื่นของวิญญาณคือคลื่นของความรู้สึก เวลาเราคุยกับวิญญาณเราก็คุยด้วยความรู้สึก ถามด้วยความรู้สึก ใช่ไหมเวลาเราคุยกับคนนะ ไม่ต้องพูด ถ้าเรานึกถามอ่ะ มันไม่รู้อ่ะ ถ้าคนที่จะรู้นี่คือคนฝึกด้วยกัน
ครับ
เวลานึกถามอ่ะมันก็จะมีความรู้สึกเขาจะตอบเลย
แล้วบางครั้งได้กลิ่นหอมๆเนี่ยครับใช่เทวดาไหมครับ
โอ้ยกลิ่นหอมมันก็กลิ่นดีมันก็กลิ่นเทวดา กลิ่นเหม็นมันก็คือกลิ่น อบายภูมิทั้งทั้งหลายนั่นแหละ กลิ่นมันสื่อของ ของ ของนามธรรม
อ๋อครับ
ของนามธรรมคือของวิญญาณ ของความรู้สึก ทุกข์หรือสุขอะไรประมาณนั้น
ครับ มีคำถามจากญาติธรรมนะครับ เขาบอกว่า เวลาสวดมนต์ทุกๆครั้งที่เปลี่ยนที่นอนคือทำงานต่างจังหวัดเดินทางตลอดค่ะ เวลาสวดมนต์ช่วงสองทุ่มครึ่ง ทุกวันทุกครั้งที่เปลี่ยนสถานที่เวลาสวดตัวจะโยกแรงบ้าง เบาบ้าง และชอบผายลมบ่อยๆ
ดี
อาการแบบนี้คืออะไรคะ
ดีจะได้ปรับลมออกไป ลมมันมากเกินไปปรับมันออก ตัวโยกตัวเบาตัวอะไรคือตัวปิติไม่มีอะไรหรอกนะ
ครับ เป็นการปรับธาตุใช่ไหมครับ
ใช่ จิตเรา
ปัจจุบันครับ
จิตเรา รับคลื่นมามันก็อยู่ออกที่ธาตุ จิตเราเนี่ย
ครับ หลวงตาบอกว่าปัจจุบันมาจากอดีต แล้วอะไรที่เราต้องต่อ แล้วอะไรที่เราต้องตัดครับ
ความรู้สึกไม่ดีก็ตัดเพราะมันเป็นทุกข์นะ เราก็ต่อในสิ่งที่ดีนะ อยากอายุยืนไหมล่ะ
ครับ
อายุยืนแก่ช้าโรคน้อยก็เอาคลื่นที่ดีเข้ามาดิ เข้ามาที่จิตก็ไปที่ธาตุไง ก็คิดดีทำดีพูดดีไง หรือไม่ก็สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปดิ
แล้วเวลาที่เราไม่ได้สวดมนต์ครับหลวงตา สภาวะจิตเราเนี่ยมันมืดหรือสว่างครับ
มันอยู่ที่คิดอะไร
ถ้าคิดดีก็สว่าง
ถูก
อ๋อ
อยู่เฉยๆไม่ได้หรอกท่านบอกลองอยู่เฉยๆสัก สักนาทีสิบนาทีดูเลยไม่คิดอะไรเลยอยู่ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ไปแล้ว
ก็ต้องคิด
มันจะไปโน่นอนาคตมั่งอดีตมั่งปัจจุบันมั่งแล้วแต่ ไหนๆก็คิดอยู่แล้วท่านบอกก็ให้มาสวดมนต์จะได้หมดเรื่อง มันจะได้เกิดความเคยชินไง
อ๋อ ครับ เขาถามว่าถ้าอยากมีชีวิตก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นต้องทำยังไงคะ
ก้าวหน้าไปทางไหนล่ะไม่เกิดหรือจะเกิด
ชีวิตทั่วๆไปครับ ชีวิตทางโลก
ชีวิตทั่วไปเออ
ครับ
มันต้องฝึกกรรมฐานก่อนนะฮะเนี่ยฝึกก่อนนะห่างจากความรู้สึกทางโลกก่อนฝึกจริงๆนะ แล้วเราก็จะรู้แล้วในอดีตเราบันทึกอะไรมา เพราะปัจจุบันมันมาจากอดีต และการกระทำปัจจุบันคืออนาคต นี้พอรู้แล้วมันก็จะรู้แล้วว่าเราเคยปรารถนาไม่เกิดหรือจะเกิดเป็นพุทธเจ้าหรือจะเป็นปัจเจกหรือจะตาม ใครคนใดคนหนึ่งในอนาคต ถ้ารู้แล้วเนี่ยบางคนก็ไม่ได้ปรารถนาอะไรก็เริ่มตั้งความปรารถนาแล้วเริ่มมีจุดยืนของชีวิตแล้ว ในอนาคตแล้ว เพราะการอธิษฐานด้วยการฝึกเนี่ย ถ้ารู้แล้วเนี่ยมันก็จะ มีจุดเริ่มต้นแล้ว
ครับ
ในอนาคตก็จุดจบแล้ว
อ๋อ
จบในสภาพไหนแล้วแต่
อยากให้หลวงตาสอนวิธีการใช้ลูกแก้วหน่อยครับ เขาถามว่าลูกแก้วคืออะไรครับ
ลูกแก้ว ลูกแก้วคือแก้วสารพัดนึก ทำไม ก็ห้อยคอไง ขอให้หนูนึกอะไรได้อย่าง อย่างที่นึกนะคะอะไรประมาณนั้น อะไร
เขาถามเขาถามว่าการโยนลูกแก้วครับ โยนหนึ่งลูกกับหลายๆลูกพลังงานต่างกันไหมครับ
การโยนลูกแก้วคือมันอยู่ที่ภูมิแถวนั้นเขารู้ไหม เวลาเราไปสวดมนต์ที่ไหนมันก็ไปที่ลูกแก้วนะมันก็ลูกแก้วสว่าง
ครับ
มนุษย์สัตว์วิญญาณที่ตายไปเราถามว่าบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ บางคนก็ตกภูมิถามว่า
อ๋อ
มีทั้งประโยชน์และทั้งไม่มีประโยชน์ก็มี
ครับ
ถ้าไปโยนในสถานที่ไม่มีอะไรเลย มันก็สว่างอยู่งั้นนะ
อ๋อ อ๋อไม่เกิดประโยชน์
มันก็เกิดประโยชน์อยู่กับคนที่วาง
ครับ อ๋อ
ประโยชน์ในการอธิษฐาน ประมาณนี้แหละ
คือทุกครั้ง
แล้วแต่
ครับ
แล้วแต่เหมือนพระเนี่ยแหละเนี่ยแจกไปเนี่ย คนใช้ก็ได้ก็มีประโยชน์นะ คนไม่เอาไปใช้จะมีประโยชน์ไหม ไม่มี
ใช้คือการสวดมนต์ใช่ไหมครับ
เขาถูกอุปกรณ์ในการสวดมนต์อุปกรณ์ในการ ในการ เอ่อเป็นผู้อะไรอ่ะ เป็นคลื่น คลื่นอะไร
โทรจิตแล้วครับ
<laughs> จำ ไม่ใช่ เป็นที่ปรึกษาแห่งชีวิต พระนะ
อ๋อ
ปรึกษาพระได้ทุกเรื่อง
เรื่องที่ปรึกษาครับเขาบอกว่า ให้พระเป็นที่ปรึกษาชีวิตทำไมพระถึงเป็นที่ปรึกษาชีวิตเราได้ครับ
พระมีทุกอย่างไงมีทั้งโลกธรรม ยิ่งพระหลวงปู่เนี่ยได้เป็นโพธิสัตว์ที่เต็ม แล้วมีจักรพรรดิ ก็เป็นบารมีที่อดีตปัจจุบันไปอนาคต ท่านปรึกษาเราไม่ได้ทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้
ครับ อ๋อ
จะเอาเรื่องอะไรอ่ะ
เพราะท่านท่านรู้ทุกอย่าง
ก็นึกถึงท่านบ่อยๆอ่ะ มันก็ใช้ความรู้สึก
ครับ
เรานึกถึงพระ ปัญหาในชีวิตอะไรที่เรา ที่เราเกิดปัจจุบัน มันก็จะมีความรู้สึกว่า ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ
ไอ้ที่พูดเนี่ย
ครับ
หลวงตาทำมาแล้วเพราะตอนที่ไปเจอหลวงปู่ท่านก็ให้พระองค์หนึ่ง แล้วเวลาสวดมนต์ท่านให้อยู่กับพระ จิตอยู่กับพระอยู่กับบทสวดอย่าไปไหน ห้ามห่างจากพระ เพราะพระท่านมีทุกอย่างมีโลกธรรม เพราะพระที่ข้าอธิษฐานคือบารมีรวมข้า และก็บารมีรวมจักรพรรดิในอดีตปัจจุบันไปอนาคต ถามว่าไม่มีอะไรล่ะ อยากรู้ยังได้เลยเชื่อไหมล่ะ ถ้าเชื่อก็องค์เดียวนั่นน่ะ
ครับ
องค์เดียวเลยองค์เดียวโดดๆเลยเนี่ยกำไปเรื่อยๆนึกไปเรื่อยๆ
แล้วคนที่เขาไม่มีประคำหลวงตาต้องทำไงครับ
เอามารับที่แจกฟรีอยู่แล้วไง
อ๋อ
เขาแจกไม่อั้นอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเจอในที่ไหนก็ขอมีก็แจกมา ในปั๊มน้ำมันถนนหนทางเออมันขอเยอะแยะ
อ๋อ
ถ้ามีก็แจก แจกไม่อั้น
ครับ
ถ้าเอาไปใช้ก็มีประโยชน์ ถ้าเอาไม่ได้เอาไปใช้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร
โอ้
อ้าว ก็อยู่ที่คนใช้ไง
ครับ
เออ
ถ้าเอาไปแขวนไว้ที่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยครับ
พระก็สว่างเวลาเราสวดมันก็สว่างไปที่พระ วิญญาณแถวนั้นเขาก็มารับบุญที่พระนะ
อ๋อก็ยังมีแสงสว่างไป
อ้าวเราแจกฟรีทำไมล่ะ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราก็ไม่แจกหรอก
ครับ
ถ้าเราไม่รู้เราจะแจกทำไม เออ ถึงเราแจกไปถึงท่านไม่ใช้ ท่านเอาไปเก็บไว้มันก็มีประโยชน์
อ๋อ
ถ้าท่านใช้ ท่านก็มีประโยชน์กับท่านอีกไปอีกไกลโคตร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 ไกลไกลไกลโคตรเลย
สาธุครับ
หลายภพชาติข้างหน้าโน้น้
โอ เฉียบขาดมาก
อ้าวก็ถูกแล้ว ท่านเราจะไปแจกทำไมล่ะ โอ้ เห็นหน้าใครขอแจกหมดแล้ว
อ๋อ
เขาจะเอาไปไว้ที่ไหนพระมันไม่ใช่ของใครนะ
ครับ
เวลาเขาตายเขาก็ไม่ได้ไปด้วยหรอก ก็เป็นของคนอื่นอยู่ดีอะ
อย่างนี้เหมือนเป็นการฝากกระแสป่ะครับหลวงตา
พระเราก็สว่างตลอดที่เราสวดอะ
ครับ โอ
หลวง้พ่อท่านบอกเองต้องสร้างบารมีทั้งรูปและนาม อ้าวก็สร้างบารมีก็สร้างทั้งรูปและนามไง
ครับ
ถ้าเข้าใจก็เข้าเข้าไม่เข้าใจก็ ก็พิจารณาเองก็แล้วกัน
มีคำถามครับ เอ่อเขาบอกว่าผมเป็นคนไม่สวดมนต์ ท่องจักรพรรดิไม่เป็นแต่ภรรยาจะสวดตลอดครับ มีอาการแปลกๆคืออยู่ๆบทสวดจักรพรรดิก็ขึ้นมาในหัวทั้งๆที่ไม่เคยคิดจะสวดกินข้าวก็ขึ้นอาบน้ำก็ขึ้นบางทีก็ขึ้นกลางบทผมก็เอามาต่อๆกันครับเซอร์ไพรส์คือผมสวดถูกไม่มีผิดทั้งๆที่ไม่เคยคิดจะท่องเลยเป็นแบบนี้มา สี่ห้า วันแล้วเขาถามว่าอาการนี้เขาต้องทำยังไงครับแล้วมันคืออะไรที่อยู่ๆบทสวดก็ขึ้นมาครับ
ก็ฟังเมียสวดทุกวันไม่ขึ้นได้ยังไง เออ เมียสวดให้ฟังมันก็เข้าจิตเข้าที่ธาตุมันก็เข้าที่หัวเข้าไปหมดแหละ ไม่ต้องสวด ไม่นานก็สวดยิ่งกว่าเมียอีกอ่ะ
อ๋อ
มันซึมเข้าใจไหม
เป็นความเคยชินนะครับ
มันซึมเข้าไปนะ อย่างเราสวดที่บ้านเราเนี่ยนะสวดคนเดียวแหละ ไม่ใช่คนเดียวหรอก สวดไม่หยุดเนี่ยจะหยุดดิ สักพัก มันก็มีวิญญาณแถวนั้นน่ะ มากระจุกอยู่ที่บ้านเรานั่นแหละ วิญญาณไม่พอนะมาดึงคนมาอีกเอา ดึงญาติดึงอะไรมาสวดกับเราอีก เพราะบทนี้เป็นบทที่ วิญญาณทั้งหลายชอบ ที่เขาพูดอะจริงจริงตามที่เขาพูดแหละ แต่ระวังวิญญาณด้วยนะ ถ้าสวดที่บ้านเราไม่เป็นไรไปสวดที่อื่นเนี่ย แน่ๆหรอก บางทีไปเจอเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆหน่อยอะ
อ๋อ
ถ้ามันอโหสิกรรมได้ก็สาธุถ้ามันไม่อโหสิกรรมมันกระทืบเลย
โอ้
อ้าว เราเกิดไม่รู้กี่ที่
ครับ
ในโลกเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดเรารู้ไหมเราก็ทำอะไรไว้ที่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้
โอ้
ไอ้ตัวไม่รู้เนี่ยทำให้ มีปัญหา ถ้าเรารู้แล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหม เราก็รู้เราก็มีความรู้สึกเอ้ยตรงนั้นไม่น่าไปไว้
ไม่มี
คู่คู่กรณีมีเราก็ไม่ไปมีความรู้สึกว่าไม่ไปไว้ตรงนั้น แล้วก็อย่าไปเออ
ครับ
เห็นยากตรงไหน
เอ่อหลวงตาครับมาตัวเปล่าไปตัวเปล่าแล้วเขาบอกว่าเวลาที่เหลือของชีวิตเราเนี่ยเราควรทำอะไรถึงจะคุ้มค่าที่เกิดมาไม่เป็นโมฆะบุรุษครับ
เออถามดีนะฮะ จริงๆในยุคนี้ พระพุทธเจ้าปัจจุบันในปัญญาธิกะมนุษย์ร้อยปีนะ ไม่มีใครถึงนะน้อยคนจะถึงร้อยปี เจ็ดสิบมั่งหกสิบมั่งสี่สิบบางคนออกในท้องก็ม่องแล้ว บางคนยังไม่ได้ออกแล้วตายก่อนแล้ว นี่คือในยุคนี้
ครับ
ใช่ไหมเออ ได้อะไรไหมในการเวียนว่ายแต่เกิดไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย ถ้าเราฝึกกรรมฐานไว้เนี่ย เราสามารถจะกำหนดทิศทางในการเกิดการตาย อยากรวยหรือไม่อยากรวยเวลามีทุกข์มันก็จะเข้าใจว่าจะทำยังไง บรรเทาทุกข์ได้ยังไงเวลามีสุขเราก็จะไม่ติด แล้วก็เสวยสุขอ่ะแต่ไม่ติด
ครับ
แล้วก็ทำบุญต่อ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นใหญ่ไปเรื่อยๆไม่เล็ก เราเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดเพราะโลกนี้ไม่ใช่ของใคร โอ้มันไม่ใหญ่ได้หรอกแม้พระพุทธเจ้าซึ่งเอาไปอะไรไปไม่ได้เลย ทิ้งไว้ในโลกนี้แหละใช่ไหม
ครับ
อย่านับภาษาอะไรกับพวก เยอะๆพวกในโลกเนี่ยเห็นไหม มันแย่งแผ่นดินกันแย่งสมบัติแย่งอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย เราไม่ต้องไปแย่งกับใครหรอกเนี่ย เดี๋ยวมันตายหมดถ้าเรารอดเราก็เป็นของเราแหละ ถ้าเราตายไปก็เป็นของคนอื่นอีกแหละ มันไม่ใช่ของใคร มันก็เลยสมบัติผัดกันชม
ครับ
ไม่เข้าใจ อธิบายขนาดนี้ไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วล่ะ มันนี่นี่ผัวกูนี่ลูกกูนี่อะไรกูนี่แผ่นดินกูมันไม่ใช่ แม้แต่ตัวเรายังไม่ของเราเลย ไม่ใช่ ใช่ไหม
ครับ
สมบัติผัดกันชมแบ่งกันใช้แบ่งกันกินกันแล้วกัน ใครมีกินก็แบ่งกันไป <laughs> ใช่ไหมตุ๊ เอาก็ถูกแล้ว ตามสภาพของความเป็นจริงไง ก็อย่างเราทาสร้างไว้เนี่ยสร้างไว้ทำไมอ่ะ ก็สร้างไว้คนแถวนี้เขามากินไง
อ๋อ
เขามากินมาสวดมนต์กินมาสวดมนต์ไง
ครับ
ไม่ทำอะไรเลยแก่แล้วจะมาทำทำไมนะ เออ แก่แล้วยังไปทำอันตรายตัวเองอยู่มัน เวลาป่วยมันลำบากนะ มันเป็นทุกข์นะ เพราะนั้น ว่างๆก็มากินนอนสวดมนต์นะ นะ เขาไม่ทำอะไรหรอกนะ เขามีเก้าอี้กันนั่งเขาจะเปิดบทสวดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะใช่ไหมหลวงพี่ เปิดตลอดอ่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ มากลางคืนก็ได้ถ้าไม่กลัวผีอ่ะ แต่จริงๆอย่าไปกลัวเลยผีผีมันไปจากคน เวลาไปไหนบอกโอ้ยผีไปด้วยกันนะจ๊ะอะไรประมาณนี้ <laughs> ช่วยดูแลหน่อย <laughs> ช่วยดูแลสัตว์ทั้งหลายอย่าไปให้มีอันตราย น่าก็ถูกแล้วล่ะ
แล้ว ครับ แล้วหลวงตาว่าทำอะไร ถึงเสียเวลาชีวิตที่สุดครับ
เที่ยวกิน นะ ไปเที่ยวไปกินไปเพลินกับทางโลกอ่ะ
โอ้
พวกเนี้ยเสียเสียเสียประโยชน์ เพราะ เกิดแต่ละภพแต่ละชาติก็เที่ยวอยู่แล้ว
ครับ
เกิดแต่ละภพแต่ละชาติก็คุยกันอยู่แล้วทางโลกนะ เรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องลูกเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องชีวิตเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องเก่า
โอ้
ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยเรื่องเก่าเพราะนั้นไม่ต้องไปเลิกไม่ต้องคุยกันแล้วเลิกกันแล้วไม่ต้องคุย มาถึงกับนะโมพุทธาต่างคนต่างหลับเนี่ยก็ไม่ต้องคุยกัน
โอ้ครับ
ในอนาคตสักปีสองปีเนี่ยไม่ต้องคุยแล้วนึกก็รู้กันละ นึกปั๊บก็เออไปเดี๋ยวไป ไปวัดไง
ครับ
นึกว่าไปวัดแล้วนึกนึกว่า อืม ไปวัดกันไหม เดี๋ยวไปเราจะมีความรู้สึกเขาเรียกว่าโทรจิตไง
โอ้ โทรจิตคุยกัน
ดีไหมล่ะตัวว่า
ครับ
ดีกว่าคุยอีก
โอ้
คุยที่เปลืองน้ำลายอีก นึกเอา
ครับ แต่หลวงตาครับเวลาไปเที่ยวมันก็สนุกมันก็มีความสุขจิตเราก็สว่างไม่ใช่เหรอครับ
มันสนุกทาง มันสนุกทางโลกนะ แล้วมันได้อะไรไหม ได้ความเคยชิน
ครับ
ชินมากๆติดไหม
ติดครับ อ๋อ
<laughs> ออกยากไหม
ยากครับ
ยากบอกให้มาสวดมนต์จะมาไหม
ไม่มาแล้ว
ไม่มาเพราะกูติด
โอ้
<coughs> อ้าวก็ติดในรูปรสกลิ่นเสียง ติดทางตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
ลองเล่นโทรศัพท์เนี่ยเล่นเกมเล่นอะไรได้ติดไปเนี่ยถามบอกไปสวดมนต์ไหม
ไม่ไปแล้ว
ไม่ ไม่กำลังฟินหรือกำลังเมาอะไรกันนะ ใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่รู้โทษมหันขนาดไหนอ่ะ
โอ้
แล้วสวดมนต์มันมีโทษอะไรไหมล่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
โอ
เพ้ราะฉะนั้นรีบมาซะก่อนที่ท่านจะตาย เอ้า มีใครไม่ตายหรอกตายหมดแหละ ตอนนี้ที่ร้านกาแฟนะกาแฟกาแฟที่ อยู่มันอยู่อำเภออะไรกาแฟร้านกาแฟเราเนี่ย
อำเภอเมืองไหมครับ
อยู่เชียงใหม่เหรอ
อำเภอเมืองครับ
อยู่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหม
ครับ
อยู่
ประตูเชียงใหม่
อยู่ที่อยู่ที่ประตูเชียงใหม่
ครับ
เขามีสวดมนต์ เขามีอาหาร ดูในรูปแล้วโอ้อาหารโคตรดีเลย แต่เสียอย่างเดียวเป็นพวกเนื้อแค่นั้นนะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีเนื้อก็จะดีมาก
ครับ
พอกินพอกินเนื้อแล้วมันจะติดไง
อ๋อ
มันจะติดไง ติดนะ ติดแล้วร่างกาย ร่างกายมันก็จะเป็นมีแต่เนื้อเนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่
ครับ
เวลาเหงื่อออกมาก็จะเหม็น
อ๋อ
เวลาผัวอยู่ใกล้ก็เหม็นแล้วนะเหม็นเนื้อประมาณนั่นแหละ เขามีรถรับส่งไปถ้ำ สิบโมง บ่ายโมงเขากลับ ในอนาคตเราจะเพิ่ม เวลาไปด้วยในอนาคตเราจะรับจากกรุงเทพโน่นนะ ในอนาคตไม่แน่นะรับจากอเมริกาจากยุโรปนะ
โอ้
รอให้รวยก่อนไง
โอ้เครื่องบินเจ็ตต้องเข้า
ถ้า ถ้ารวยทำแน่ฮะ
<laughs>
ถ้ารวยนี่ทำแน่
โอ
ยก้เว้นไม่รวยแค่นั้นนะเอาเอาเอาแค่ตอนนี้ก็ก่อนนะ
ครับ
มีแค่นี้ก็ทำแค่นี้ก็พอแล้ว เอาเอาแค่ฟรีไป
อ๋อสาธุครับ
ไปกินนอนสวดมนต์กัน เขามีสวดมนต์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ที่ร้านกาแฟนะ มีนะ แล้วใครอยากเข้าใจในโลกวิญญาณก็ไปศึกษาที่นั่นได้ เขามีวิญญาณให้ศึกษา ถ้าใครไม่เชื่อเรื่องผีก็ไปศึกษาได้นะ ผีอาจจะมานั่งคุยกับท่านได้เหมือนกันเออ
อืม
ใช่ไหมหลวงพี่
ครับ
หลวงพี่ก็เจออยู่แล้วเนี่ย
โอ้
ไม่ใช่ธรรมดาใช่ไหม
ครับ
ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปนอนได้ มาจากกรุงเทพมาจากต่างจังหวัดก็ไปนอน มันมีอยู่สี่ชั้น มีห้องแอร์ด้วยนะโอ้บริการ ประทับใจตื่นขึ้นมาก็ได้กินข้าวอีก ไม่ได้ทำอะไรเขาเอาข้าวไม่กินมีหน้าที่สวดมนต์อย่างเดียว ในอนาคตที่นี่ก็เหมือนกัน ที่ตรงเนี้ย ถ้าโลกปกตินะฮะ ถ้าไม่ปกติก็ตัวใครตัวมันนะ
ครับ หลวงตาครับแล้วทำยังไงพอเราโดนกระทบแล้วเราไม่กระเทือนมากครับ
อ้าวเราก็หนีดิ
หนีเลยเหรอครับ
อ้าวหลวงพ่อท่านบอกให้หลวงตาหนีนะ ที่ไหนที่ทำให้เองมีอารมณ์ไม่ดีเองอย่าไปอยู่นะจ๊ะ เองอยู่แล้วเองจะเกิดความเคยชิน จะเป็นญาติจะเป็นที่ทำงานจะเป็นอะไรก็ตาม นี้ฮะเองจะไปหวังผลประโยชน์เองจะไปหวังเงินเงินเนี่ยมัน ซื้อชีวิตเองไม่ได้หรอกถ้าเองเป็น โรคมานะ อารมณ์ไม่ดีเนี่ยมันจะดึงสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา ทุกครั้ง ที่อารมณ์ไม่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนให้ไว เปลี่ยนมาสวดมนต์มั่ง ถ้าเปลี่ยนไม่ได้รีบหนี
โอ้
หลวงตาก็หนีมาตลอดตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
จริงๆเพิ่งมาเจอหลวงพ่อท่านสอนเออ เราก็หนีมาแต่เด็กมาแล้วล่ะใคร ญาติคนไหนเขา อารมณ์ไม่ค่อยจอยเราก็หนีหนีไปอยู่ เพราะเรา เป็นคนไม่สมบูรณ์
ครับ
พ่อแม่เขาทิ้งตั้งแต่เด็ก
โอ้ ครับ
เขาทิ้งให้ย่าให้อาให้ป้าให้เลี้ยง เราก็เลยเป็น เป็นมนุษย์สาธารณะ ไม่ใช่ของใคร
อ๋อ
เราตัดสินใจชีวิตเราเอง
ครับ
ตั้งแต่เด็กแล้วฮะ เราหาเลี้ยงชีวิตเองตั้งแต่ เด็กแล้วฮะ เราก็เลย ไม่มีญาติ
อืม
เราไม่มีญาติเราถือว่ามนุษย์ทุกคนเป็นญาติเราหมดเลย
โอ้ ตอนนี้ญาติเยอะเลยนะครับ
ประมาณนั้นแหละ เพราะเรา เข้าใจในชีวิต
แล้วสาเหตุที่ทำให้คนอารมณ์ไม่ดีคืออะไรครับ
อ้าว <laughs> โกรธมั่งโลภมั่งหลงมั่งอยากได้มั่งอยากมีอยากเป็นอยากเห็นอยากรู้
อ๋อ
สารพัดนั่นแหละ ทำให้คนโกรธ ทำให้คนฉุนเฉียว ทำให้คนโลภหรืออะไรประมาณเนี้ย
แล้วคนที่เขาอารมณ์ไม่ดีเขาจะแก้ไขตัวเองยังไงครับ
อ้าวก็ห่างที่ มันแก้ไม่ได้หรอก อารมณ์ไม่ดีครั้งหนึ่งจะไปย้อนแก้มันได้ไหมไม่ได้มันบันทึกแล้ว
ไม่ได้แล้ว ครับ
ก็หยุด
ให้หยุด
หยุดดิ
ครับ
หยุดแล้วก็ยิ้ม
อ๋อหยุดและยิ้ม
หยุดแล้วก็ยิ้มโอ้ไปแล้วนะ มึงไปแล้วนะได้อารมณ์เนี่ยมึงไปแล้ว
อ๋อ
ไปนานนั้น เขาเรียกว่ารู้ตัว
ครับ
ถ้ารู้ตัว
อ๋อ ให้รีบหยุด
ถ้ารู้ตัวเราก็จะรู้ใจ
ครับ
ถ้ารู้ใจ ก็รู้ไกลห่างจากความรู้สึกไม่ดี
ครับอ๋อ
จะไปคบกับมันคบกับมันนานแล้วล่ะ
ครับ
ตู้
หยุด
ถ้าทำได้นะ ตู้นี้ถ้าทำได้นะตู้นี้
ครับ
โคตรโชคดีเลย พอหลวงตาเจอหลวงปู่อายุ ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าถ้าจะบวกก็สี่สี่แล้ว
ครับ
ถ้าตู้ตู้ถ้าทำตอนนี้ถ้าตู้หกสิบนะเนี่ย คนมองเนี่ยน้ำตาไหลน้ำลายยืดทันทีเลย
โอ้
จริง
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพราะอะไรเพราะตัวไม่มีอารมณ์เสียเลย พออารมณ์ดีตู้ก็สวดมนต์ตู้ก็แผ่เมตตาตู้เอา พลังงานในโลกนะ ของพระพุทธเจ้าของพระปัจเจกของโพธิสัตว์หรือของจักรพรรดิมาที่ตู้ตลอดเวลา ตู้ก็จิตตู้ก็สว่าง ถ้าตู้ก็จะดี
ครับ
คนมองคนมีทุกข์ผัวด่าไม่เห็นตู้ปั๊บเนี่ยโอ้ลืมผัวหมดเลย
อืม
เพราะคลื่นเปลี่ยนทันทีเลย เพราะคลื่นมันพุ่งไปที่เขาทันทีเลย
ครับ
เพราะ ตู้เป็น รูปลักษณ์ของนักบวช
โอ้
เขาจะช่วยเขาช่วยหนูด้วยเนี่ยพอความว่าช่วยหนูด้วยเนี่ยคลื่นเปลี่ยนปั๊บเลย
ครับ
เออคลื่นความดีที่เขามีในอดีตขึ้นปรากฏเลย
โอ
เขาจะเกิดปิติ
้
เขาจะมีความรู้สึก เขาจะมีความรู้สึกอ่ะ
ครับ
ยิ่งเคยผูกพันในอดีตเนี่ยโอ้ มองโต๊ะตั้งแต่เท้ายันหัว ไปที่ไหนก็มองกลับบ้านยังนึกอ่ะ
ครับ
เวลามีทุกข์ผัวด่าก็ยังนึกอีกอ่ะ
โอ
พอ้นึกปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเลยอ่ะ ขึ้นไปไกลนะเว้ย
ครับ โอ้
นี่ตู้อย่าบอกใครนะเนี่ย
ครับ
เนี่ย รู้คนเดียวนะเนี่ยที่นั่งไม่มีใครรู้
ได้ครับ เดี๋ยวเหยียบให้ฟุ้งเลยครับ
เหยียบไว้เลย
ครับ
ทำได้ไหมล่ะทำได้ก็สาธุด้วย
อ่า